สวัสดีครับ
รถรับส่ง
วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศการเดินทางไป สักการะ พระบรมสารีริกธาตุนะครับที่วัดมหาวนาราม วัดป่าใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
รับส่ง
ระหว่างรถรับส่งมีรถสองแถวนะครับ
เชิญพระบรมสารีริกธาตุ
ไปร่วมพิธีสักการะนะครับ
การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี
พระบรมสารีริกธาตุ
รถสองแถวไม่หมดกันครับรอบ
ที่วัดป่านะครับวัดป่าใหญ่หรือว่าวัดมหาวนาราม พระอารามหลวง นะครับบรรยากาศ มาขึ้นรถที่เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลอุบลเซ็นทรัลพลาซ่าเป็นจุดรับส่งนะครับ
รอเที่ยวต่อไปเที่ยวนี้ไม่ทันแล้วมันเต็มเลย
เที่ยวนี้ไปว่าท่านครับมันเต็มก่อนนะรถสีฟ้าออกก่อนนะครับ เออ แต่กะ แอบดีใจน้ำพี่น้องนี่เข้าแถวนะครับเข้าแถวรอ รอรถรับส่งผมไปหอดประมาณจะ เก้าโมงกว่าๆนะครับเนาะ เก้าโมงกว่าๆหรือสิบโมงประมาณนี้แหละครับเก้าโมงกว่าๆครับ ระหว่างยืนรอรถลมพัดแบบยางแรงยางแห้งนะครับ อยู่ใต้สะพานลอย อ่าอยู่หน้าเซ็นทรัลพลาซ่านะครับเนาะ
ไปอัญเชิญพระบรม
เอ่อ ไปร่วมพิธีสักการะนะครับพี่น้องแต่งชุดขาว
สารีริกธาตุ ที่
ปกติก็ใส่ชุดขาวกันนะครับยืนรอรถรับส่งที่จุดต่างๆมีอยู่สี่จุดนะครับจุด A จุด B
แถวรอรถสองแถวรับส่ง
จุด C จุด D นะครับสี่จุด อ่านี่ผมมาเลือกขึ้นที่จุดหน้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีนะครับใต้สะพานลอย
หน้าเส้นทัน
ล่มขนาดเลยมานี่ แดดกระแจ่มใสนะครับมีถึงวัยรุ่นมีถึง พุทธศาสนิกชนนะครับมาจากต่างจังหวัดนะครับในจังหวัดอุบลเนี่ยก็มีมาแล้วครับ นี่คือรถคัน วี ไอ พี นะครับจาก ทางหน่วยงานกกตชดสองสองนะครับ เป็นรถ วี ไอ พี รถ รถตู้รถบัสติดแอร์นะครับ ให้คือบรรยากาศพี่น้องนะครับที่จะไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ที่วัดมหาวนารามวัดป่าใหญ่ พระอารามหลวงนะครับในจังหวัดอุบลนะครับ เรามาดูบรรยากาศนะครับเดินทางไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง เอออากาศห่อนต่อห่อนพี่น้องล่างไหลมาหลายครับ มาจากทางต่างจังหวัดนะครับไก่เคียง มาจากภาคกลางก็มีนะครับภาคเหนือก็มีเอา นะครับไป เพื่อ กราบไหว้สักการะนะครับพระบรมสารีริกธาตุที่วัดมหาวนารามหรือว่าวัดป่าใหญ่ พระอารามหลวงนะครับจังหวัดอุบลราชธานี จัดจนถึงวันที่สิบสามนะครับมื้อนี้เป็นวันแรกเจ้าหน้าที่ว่าอาจจะคุกคะในในในเล็กน้อยนะครับสำหรับการ ขนส่งรับส่งนะครับ รถเมล์น่าจะหยุดวิ่งนะครับมื้อนี้ <laughs> สามมื้อนี้น่าจะเหมา ให้รถเมล์รับส่งเฉพาะ พุทธศาสนิกชนนะครับเนาะพี่น้อง ที่มาร่วมสักการะ นะครับ พระสารีริกธาตุนะครับ ที่วัดมหาวนารามหรือวัดป่าใหญ่จังหวัดอุบลนะครับถึงรับถึงส่งเป็นจุดต่างๆเพื่อไม่ให้รถติดนะครับการจราจรติดขัด ภายในบริเวณงานก็ ติดขัดในอย่างน้อยครับตอนนี้ก็นั่งลังรถไปนะครับนั่งรถ ปรับอากาศนะครับจากทาง เซ็นทรัลพลาซ่านะครับก็เคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ การเดินทางมันน่าจะเกินสิบ สิบนาที
นี่แล้วคนลอกกลับ คนที่มา
คนที่มาถึงแล้วนะครับไปสักการะเรียบร้อยแล้วก็
โอ้โห
ก็จะเดินทางกลับนะครับหลังจากที่พวกเราลงนะครับ
บรรยากาศแน่นคนแน่นเลยครับ
ลงจากรถบัสครับตอนนี้รถบัสปรับอากาศ ถึงบริเวณวัดแจ้ง
แต่งตัวชุดขาว
วัดแจ้งวัดแจ้ง เดินทางมาถึงวัดแจ้งครับจุดต่างๆมาเจอพี่น้องนะครับ เอ่อที่เพิ่น สักการะเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปแล้ว <laughs> พี่น้องจากทางตำบลหนองสโนกลับไปคือกันครับเห็นหลายคน ท่านผู้นำชุมชนนะครับ เออพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าหลายคนนะครับเจอกันที่ ถนนนะครับตอนนี้นาวัดแจ้งครับ นาวัดแจ้งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็จะเดินด้วยเท้านะครับ เดินเท้าไปประมาณสักเกือบหนึ่งกิโลนะครับเนาะ ไปที่วัด มหาวนารามนะครับหรือว่าวัดป่าใหญ่ วัดมหาวนารามอารามหลวงนะครับเนาะคนนี่แน่นนะครับแต่งส่วนมากวันนี้ก็ ร่วมใจกันแต่งชุดขาวนะครับเนาะเอ่อเพื่อความสุภาพเรียบร้อยความเหมาะสมเอ่อที่จะไปไหว้ไปสักการะนะครับเนาะถือเทียนถือธูปถือดอกไม้ นะครับผู้คนมีลมกะ กางร่มไปนะครับเพื่อมันแดดร้อนมีผ้าปกหัวใส่หมวกไป อ้าวในบริเวณงานใกล้แล้วครับตอนนี้เดินไป ในระหว่างทางที่เดินนะครับอากาศร้อนคักพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เห็นพี่น้องมากมายนะครับบางคนก็เอาลูกไปนำมีทั้งคนแก่คนหนุ่มวัยรุ่นนะครับ ผู้เคนั่งรถเข็นไปก็มีนะครับผู้ซักไม่เท่าไปก็มี ย้อนความใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับเนาะ เอ่อไป สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเพื่อไปสักการะเอ่อ ไปกราบไหว้ขอพร ตามความเชื่อวิถีพุทธศาสนานะครับเนาะก็เดินทางกันไป จูงมือลูกจูงมือหลานไปนะครับเด็กเล็ก ผู้อุ้มผู้ย่างบ่ได้ก็มีผู้นั่งรถเข็นไปก็มี <laughs> นะครับมีละมีแต่ ผู้สูงอายุก็มีนะครับพอออกพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้านะครับคนที่เดินกลับก็คือคนที่ไปแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งคนกลับแล้วก็คนเพิ่งจะไปถึง นี่คือบรรยากาศนะครับในการเดิน สำหรับพี่น้องที่จะ ไปสักการะก็ถึงวันที่สิบสามนะครับมีนาคม เจ็ดนาฬิกาจนฮอดยี่สิบสี่นาฬิกานะครับเนาะเพิ่นเปิดให้ ไปสักการะบูชานะครับเนาะ ตามความเชื่อขอพร เอ่อ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนี่คือบรรยากาศนะครับ กล้องอาจจะซ้ายซ้ายไปซ้ายมาเนี่ยเพราะว่าเดิน ตากแดดนะครับแดดจ้าเลยครับในช่วงนี้ประมาณ สิบโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงนะผมไปหอดพอดี บรรยากาศก็จะถึงจุดที่ถนนเส้นรอบวัดนะครับเนาะ ก่อนจะเข้าวัดก็จะเป็นสี่แยกแล้วก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับทางเจ้าหน้าที่จัด เตรียมสถานที่นะครับแล้วก็จะไปเข้าที่ ซอง มันจะมีซองคล้ายๆซองตรวจอาวุธนะครับเป็นช่องประตู นะครับให้พี่น้องผ่านจุดประตูแต่ละจุดไปนะครับ พี่น้องก็จะเดินเต็มแบบนี้ครับแน่นจริงๆเลยแหละครับนี่ครับสุดยอดอีหลี <laughs> เออ ที่แรกห่างๆกันอยู่ครับพอไปถึงจุดวัดนะครับนี่เริ่มเริ่มหนาแน่นกันแล้วครับ ตอนนี้เริ่มหนาแน่นกันแล้วครับ พี่น้องหลั่งไหลมาจาก ต่างจังหวัดนะครับ บ้านไกลบ้านไกลได้ยินข่าวได้ยินข่าว อ่าก็มาเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อมากราบไหว้ มาสักการะนะครับถือธูปถือเทียนมานะครับเนาะบางคนใส่ผ้าขาวใส่ผ้าเบี่ยงบ่าย ตามความเชื่อตามความสุภาพเรียบร้อยนะครับมาน้อมรำลึก สักการะนะครับเนาะเป็นครั้งหนึ่งเป็นบุญตา เออ เป็นบุญเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ ก็จะเจอพี่น้องจากจังหวัดต่างๆนะครับจังหวัดใกล้เคียงยโสธรศรีสะเกษ มาจากโคราชมาจากกรุงเทพก็มีนะครับสอบถามระหว่างเดินทางกัน เออก็จะประมาณนี้ครับเริ่มแออัดเข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้ นี่นิติมุกดาหารคนนี้มาจากมุกดาหารหมุนครับ มาจากหลายจังหวัดนะครับเนาะ เออ สถานที่อาจจะแคบนิดหน่อยนะครับเนาะแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกมันก็เลยคนหนาแน่นแห้งนะครับ เออเจ้าหน้าที่ว่า วันนี้เป็นวันแรก การเดินทางการขนส่งนี่ขัดข้องนิดหน่อยหนึ่งเพราะว่า เขายังจัดรถ ไม่ไม่สมดุลกับทางทาง พี่น้องประชาชนสิมาหลายขนาดนี้นะครับเนาะ บางจุดรอเป็นร้อยสองร้อยคนนะครับเป็นจุดต่างๆมีอยู่สี่จุด สาย A สาย B สาย C สาย D นะครับจุดขนส่ง รับส่งพี่น้อง ที่จะ เข้าไปสักการะนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับที่วัดมหาวนาราม วัดป่าใหญ่พระอารามหลวงนี่คือกำแพงวัดนะครับเนาะอ่าโบอ่า อย่างประตูโค้งซุ้มประตูโค้งนะครับทางเข้าทางด้านทิศตะวันตกนะครับตัวนี้ ตัวนี้ซุ้มซุ้มนี่จะเป็นทางออกนะครับคนที่เข้าไปแล้วจะออกมาประตูซุ้มประตูตรงนี้นะครับ ก็จะแอดกันนิดนึงนะครับ เลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็น ไปตามซอกซอยนะครับซอกซอยสี่เหลี่ยมนะครับเป็นตามซอยอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งไปเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับทางด้าน ด้านทิศใต้นะครับประตูโขงด้านทิศใต้ของวัด วัดป่าใหญ่หรือว่าวัดมหาวนารามนะครับเนาะ พี่น้องประชาชนนี่แหละครับ มีทั้งคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนสาววัยรุ่นนะครับจูงลูกจูงหลาน ถือธูปถือเทียนนะครับ น้อมจิตน้อมใจใส่สุดขาว เพื่อที่จะไปสักการะ พระบรมสารีริกธาตุนะครับเนาะ ที่ประดิษฐานอยู่ในวัด มหาวนาราม นะครับหรือวัดป่าใหญ่ พระอารามหลวง ที่จังหวัดอุบลราชธานีนี่คือบรรยากาศวันที่สิบนะครับ เออนี่พี่น้องกำลังออกมานี่นี่เพื่อนไปเรียบร้อยแล้ว คนที่เข้าไปแล้วก็ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วินาทีนะครับในการสักการะโยมมือเสียหัว นะครับนี่คือบรรยากาศทางเข้าไปนะครับ ผู้แล้วก็จะออกมาแบบนี้นะครับเนาะ ก็จะเป็นเส้นทางตามที่เจ้าหน้าที่คณะกรรมการเพิ่นจัดไว้นะครับ เพื่อให้พี่น้องเดินทางโดยสะดวก ก็จะมีจิตอาสาของพยาบาลกู้ภัยต่างๆนะครับคอยดูแล นะครับสุขภาพคนที่เป็นลมนะครับแจกแอมโมเนีย <laughs> มีการ ช่วยเหลือนะครับในการสำหรับพี่น้องประชาชนที่ เดินทางมาร่วมสักการะในวันนี้นะครับวันที่สิบมีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่คือบรรยากาศนะครับเริ่มตึงนะครับตอนนี้ เออขั้นจ่องเริ่มขยายออกขยายทีนะครับ <laughs> เออ เอ่อถ้าบรรยากาศที่พี่น้องเมืองเห็นกันนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศ สีสันของงาน พี่น้องกำลังเดินทางไปสักการะนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับที่วัดมหาวนาราม วัดป่าใหญ่พระอารามหลวงนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเวลาประมาณสิบโมงกว่าๆครับ สิบโมง สิบเอ็ดโมงตอนนี้ นะครับอากาศ แดดจ้าเลย มาเจอหมองนี้นะครับนอกก็จะเป็นโฮมร่มต้นยางนะครับยางนา พี่น้องก็ได้สิไม่ได้ร้อนมากเท่าไหร่นะครับ บรรยากาศ นี่ครับคนลังมา อ่ากำลัง แน่นเลยครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันที่พี่น้อง สำหรับพี่น้องที่จะไป ร่วมสักการะนะครับร่วมพิธีเพื่อเป็นสิริมงคลกะขอเรียนเชิญนะครับเนาะ ที่วัดมหาวนาราม จอดรถจุดหลายจุดเลยครับมีจุดซุนี่ ห่างซุนี่นะครับ จุดศาลากลางจุดเซ็นทรัลนะครับเนาะแล้วก็จุด มอราชภัฏ
หลายพยังคัก
อ่าบรรยากาศ
ขบวนเดินไม่เคลื่อนเลยตอนนี้
เนี่ยนิ่ง
ขยับไปช้าๆ ทีละตอดไป
ๆค่อยๆต่อเท้ากันไป
เยอะมากครับวันนี้ วันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดป่าใหญ่วัดมหาวนารามพระอารามหลวง คนแน่นจริงๆเลยเนี่ย จักคนออกจักคนเข้าจักคนมาจักคนกลับ
บรรยากาศนะครับ จะเห็นพี่น้องมีเสียง เสียงคุยกันจอแจ
ค่อยๆเคลื่อนไปทีละทีละก้าวสองก้าว
ค่อยๆเคลื่อนเดินเร็วบ่ไรครับใช้เวลาดนเติบเลยครับตอนนี้ อ่าเนี่ยพี่เห็นว่าพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เฒ่าซักเหมือนกันเฒ่ามายังมาอยู่เลยพี่น้อง ที่ยังด้านหลังผมล่ะ
อืมคุณใหญ่มาก
เออ เออ
มาตัวละวะ ขึ้นมาคือกันมาที
เห็นลูกเห็นหลานมาก็ยังมาเฮือนแล้ววะ
ใหญ่คุณยาย แข็งแรงยิ่งแข็งแรง
เออ ด้วยใจใสศรัทธานะครับเนาะในพุทธศาสนา ครั้งหนึ่งในชีวิตมา
คนหลายแห่ง
นานมาจากศรีสะเกษนะครับคุณยาย
จากที่จะ
ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม นะครับเนาะเดี๋ยวบรรยากาศในตอนต่อไปผมจะเก็บบรรยากาศมาฝากอีก สำหรับตอนนี้ลาไปก่อนนะครับจบ อี พี นี้เดี๋ยว อี พี หน้าครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ